สวัสดีครับ พบกับช่อง King สาม K Channel ครับ ตื่นเช้ามาก็ต้องจะอัดจระบีครับจารอ๊อด
กูเอาที่เอา
นี่ครับ
ลืมเอาเสื้อผ้ามา
ลงทางป่ะ
ฮะ
ลงทางมาป่ะ
ลงทาง
ลงทางครับไหนลูกพี่ไปไหนครับ
พี่ไม่รู้ครับ
อ้าวทำไมลูกน้องมาก่อนล่ะ
ไม่รู้แล้ว เราวิ่งเยอะ
ตื่นเช้ามาก็สับเลยครับเนี่ยจุ๊บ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 
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไอ้นี่ตะกี้
สับปะครับ
ฟันกัดฟัน
กัดฟันครับ จระเข้ไอ้จระบีสีเขียว
มันเย็น
เสร็จแล้วป่ะ
ยัง
เหลือตรงไหนอีก ขุดดินทรายพุ่งกี่เงาวับเลย
ครับ
ขุดดินทรายพุ่งกี่เงาดีวะ ทรายเป็นกระดาษทรายขัดครับ
แล้วกระบะไม่ไม่เงาบ่
ไม่เงาเพราะดินขี้โคลนติดมา อ้าวต้อมไปไหน
เออกระบะเงี้ยเอ้อยู่ โอ้แตกแล้วไปกินมาอยู่หรอก
ใครจะได้ซื้อใหม่
ร้อยสี่ใช่ไหม
ฮะ
เอาไปกินร้อยสี่มาใส่
โอ้ยแค่นี้ยังยกจะไม่ขึ้นเลย
มันก็พอๆกับร้อยสี่นี่นี่มันทางขนาดนี้แล้วเลยไม่ได้ต่างอะไรกับร้อยสี่เลย
ไม่ ร้อยสี่ใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่แต่มันตื้น ใหญ่แต่มันตื้นหน่อยอันนี้มันทางออกดูอ่ะ ใส่ได้ร้อยสี่ เราเทียบกันได้เลยกับร้อยสี่ ร้อยสี่ใหญ่แค่พวกกี้อาร์มบูเท่าเดิมเลย
บ่ โอ้เจ็บคอว่ามันจะเป็นไข้เลย
คุณต้องอมสเต็ปซิล
เหรอ บ้านนี้ไม่มีขายอ่ะ ไปขายตามเซเว่น <laughs> เยี่ยมมากเลยอ่ะ เป็นพวกกินน้ำสไลด์สไลด์เยอะหรือเปล่า
ขึ้นเขียวแล้วใช่ไหม
ฮะ ขึ้นเขียวแล้ว สายเหลืองหรือสายเขียว
นี่ก็ต้องเป็นพ่อไม้แล้วบูทเบิร์กระจายแล้ว
คลงคลังคลงคลังอยู่นะ
โอ้ถ้าเป็นบูทใหม่ผมอัดห้าทีเต็มแล้วเนี่ย สองที่ สองที่เกือบกระบอก
หมดไปกี่บอกเลย
ยังไม่หมดเลยกระบอก ตอนนั้นก็แตกอยู่
แลบแล้วแลบแล้ว ฝั่งนู้นแลบมา
ใช่ไหม
จริงๆ เนี่ยขยับมาแล้ว อัดจระบีก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับเพราะว่า
มันแข็ง
แข็งครับ
เย็น
ปกติเขาให้อัดไว้ตอนเย็นทิ้งไว้เลยครับ แต่เราชอบใช้กำลังตอนเช้าครับ ต้องกรอกจระบีไว้แล้วตกเย็นมาอัดเลยครับปุ๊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 บเสร็จครับ อัดตอนเช้าสีเขียวก็แข็งอย่างนี้เลยครับ
โอ้สีแดงยิ่งสีแดงยิ่งกว่านี้
ก็ เออ พึ่งจิกเกอร์เลยวะ
โกหกเลยทำไมกลิ่น
เล็กทำอะไร น้ำอะไรเหลืองๆน้ำอะไรเหลืองๆ
ว่ามาต้มน้ำกินกาแฟเราไม่ต้มเลยฮู้
กินหรอก มันกินแต่ เรื่อยข้างบนนี่ยังไม่ได้อัดเลยมั้ย เนี่ย สามตัวเนี่ย ก็ทุนน้อยก็มาแล้วครับคันขาว เล็กจวด เหลือทุนน้อยอีกคันหนึ่งครับยังไม่เห็นเลยครับ โอ้ใช้กำลังมากครับ
โอ้ដាក់លើកទឿណា
กินกาแฟครับ
เทียบเองเหรอ
โทรตามลูกพี่หน่อยสิ
ไม่มีตังค์โทรศัพท์มีตังค์เหรอ
โทร
ไอ้มันอยู่ตังค์นี่ถูกกว่าโทรศัพท์ของวับ
กินกาแฟก่อนแป๊บนึงครับ
ได้ข่าวอ่ะ
เริ่มงานแล้วครับ โอ้ยตะลุมตุมตำเหมือนเดิมครับ ตอนเช้าควันก็จะเยอะหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ขับครับ อากาศมันเย็นครับโอ้ยโหยจะนับ เราผมกำลังออกมาครับ วันนี้ก็น่าจะหมดนะครับตรงนี้ เหลือคนละไม่กี่เที่ยวแล้วครับ แต่ก็เหลือเยอะอยู่ครับเพราะมันลอกหนาครับ <coughs> มันจะเจ็บคอนะครับเพื่อนๆ พากไม่ค่อยเก่ง <coughs> เต็มแล้วครับ ไปได้ครับ ตอนนี้ครับรถตาโอก็จอดอยู่นะครับตาโอไปส่งอ่ามาร์คทูครับ ลูกมาร์คทูครับอ่า จอดรอครับ <coughs> ตอนนี้ใครจะขับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ จอดเฝ้าบอกกันครับ ตาโอไปส่งรถครับ กลับตรงไหนนอกบันนี้ ขออนุญาตขับรถก่อนครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับที่ตามรับชมครับเช้าวันพุธวันนี้ ตั้งใจทำงานกันนะครับสวัสดีครับ